Vlad and Niki.
โอ้รอเดี๋ยวนะจ๊ะ
Okay.
โอเคมาแล้วจ้ะ รอแป๊บหนึ่งนะอ้าวมัม <laughs>
อ๋อ แม่ครับช่วยด้วย
ฮะนิกกี้เหรอ
แม่ครับ
ป้อนลูกหน่อยโอเค อืม เกิดอะไรขึ้นอะนิกกี้ นี่จ้ะ อ๋อ
ขอบคุณครับแม่
ไม่เป็นไรจ้ะอ๋อ
แม่ครับ
โอ้รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะนิกกี้เดี๋ยวแม่กลับมาคริสมีอะไรเลยจ๊ะอ๋อสะพานพังแล้ว
ใช่
เดี๋ยวแม่ซ่อมให้เองนะ อ๋อหนึ่งและสอง โอ้ว้าว ใช้ได้แล้วโอ้ <laughs> ลูกรัก
แม่ครับช่วยด้วย
ฮะวลาดเหรอรอแป๊บนะจ๊ะ เดี๋ยวโทรกลับช่วยฉันหน่อยสิโอเค โอ้
แม่ครับช่วยผมด้วย
ได้สิจ๊ะ
เจ๋ง
โอ้ย ขอบคุณครับแม่โอ้ด้วยความยินดีจ้ะลูกรัก
แม่ครับมาเล่นกับผมหน่อยแม่ครับ
จ๋า โอ้ลูกชนะแล้ว
ขอโทษนะครับแม่แม่แม่ แม่แม่ แม่แม่
ฮะโทษทีนะจ๊ะนิกแม่ต้องไปแล้ว
โอเคครับ
โอ้โอ้ยถึงเวลานอนแล้ว
อ้า
ขอเธอถึงเวลานอนแล้วลูก
Okay.
โอ้โอเคนิกกี้เหรอโอ้รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
แม่ครับช่วยด้วย แม่แม่ครับช่วยด้วยแม่ครับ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 
นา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 คริสเป็นอะไรล่ะลูกทำอะไรอ่ะคริสลูกทำอะไร
พ่อระวังด้วยนะ